ให้ได้ประมาณนี้นะครับ อีกทีเนาะวางให้เป็น เย็นให้ได้ มาขยายความในคำว่าวางกับคำว่าเย็นนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ คำว่าวางให้เป็น ก็คือเรามีอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ไม่ว่าจะคิดคำนึง ห่วงหาคาดหวัง รอ หรือ อะไรไว้ก็แล้วแต่นะครับ เราจะต้องเริ่มที่จะวางมันลงให้เป็น หัดที่จะวาง ย้ำว่าไอ้สิ่งที่พูดเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆนะครับแต่ว่าเราต้องฝึกฝน เหมือนวิ่งมาราธอนที่เรา ต้องเริ่มจาก100 เมตรแรกกิโลแรกหรือ10 กิโล นะครับมันไม่มีใครทำได้แต่เราต้องเริ่ม ไอ้ความคาดหวังไอ้ความคิดไอ้การรอไอ้การอะไรต่างๆเราต้องวางมัน แล้วทำความเข้าใจว่ามันยังมาไม่ถึง แล้วเรารู้ว่ามันจะมาถึงประมาณไหนเราค่อยไปคิดตอนนั้น แต่ย้ำว่ามันต้องฝึกฝน ก็คือทำการวางให้เป็นนะครับและอันที่สองก็คือเย็นให้ได้ ก็คือคำมาหลักๆก็น่าจะ ขยายความคำว่า เย็น เย็นก็หมายถึงให้ทำความเข้าใจให้ เบาใจให้เย็นลงไม่ร้อนรุ่มเพราะไอ้คำว่าร้อนมันจะอยู่ในด้านลบอยู่นะครับก็คือว่าใครที่รู้สึกว่าร้อนรุ่มเนี่ยมันก็จะอยู่ไม่ได้มันก็จะกระวนกระวายนะครับแต่ถ้าเย็น มันจะประมาณว่าสบายๆชิลๆเราจะชอบพูดคำนี้ฉะนั้นเราก็ต้องเย็นให้ได้ สรุปอยู่ให้เป็นเย็นให้ได้ อันนี้มันก็คือการฝึกฝนที่จะฝึกทำอะไรสักอย่างคราวนี้แรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้เนี่ยก็เมื่อวานได้มีโอกาส ฟังแล้วก็ดูน่าจะเป็น วิดีโอนะไม่ใช่เรียลนะเป็นวิดีโอเลยใน Facebook นะครับเป็นการสัมภาษณ์คุณก๊อต น่าจะชื่อก๊อตจิรายุนะซึ่งเขาเป็นดาราที่โอเคมีวินัยมากเป็นนักกีฬาเก่าถ้าจำไม่ผิดนะเป็นนักกีฬา เกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้แล้วก็มาเป็น ดาราแล้วก็ ดูจากวิธีการพูดแล้วเขามีวินัยแล้วเขาก็ ผันตัวเอง ถ้าใครรู้จักแล้วก็โอเคนะแต่นี่เล่า background ให้ฟังแล้วก็ติดตามเขาบ้างเหมือนกันก็ยอมรับเป็นแฟนคลับแล้วเขาก็ผันตัวเองมาเป็นศึกษาเกี่ยวกับ พุทธธรรมหรือธรรมะหรือว่าจิตวิญญาณหรือปรัชญามากขึ้น แล้วก็เรื่องศิลปะด้วยทำศิลปะด้วย ก็ฟังเขาก็เป็นเด็กหนุ่มอย่าเรียกว่าเด็กเลยนะเป็นหนุ่มละกันหนุ่มใหญ่ที่มีความคิดดีนะฮะก็สัมภาษณ์เขาก็มาพูด ถึงเรื่องการสมาธิแต่เขาไม่อยากให้ใช้คำว่านั่งสมาธิเขาใช้คำว่าเฝ้าดูตัวเองนะพอดีหลายคนที่เอาไปพูดเรื่องสมาธิจะเอาไปยึดโยงกับเรื่องศาสนา ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะบางทีเราก็ไม่ต้องยึดโยง กับเรื่องศาสนาอะไรเพราะศาสนาดีหมดแต่อันนี้เป็นการฝึกฝนเฝ้าดูตัวเองเขาบอกว่าสมาธิเราเปลี่ยนคำเป็นให้เฝ้า รู้ตัวเอง ฝึกจากการหายใจหรือฝึกเฝ้าดูตัวเองแบบไหนก็ได้ไม่ว่าจะหายใจไม่ว่าจะท่องอะไรหรือไม่ว่าจะดูหัวจรดเท้าหรือวิธีการไหน เฝ้าดูตัวเองเป็น step ไปนะฮะเขาก็สอนแต่ตรงนั้นที่เอามาพูดเนี่ยก็คือว่าผมจะเอามา adapt ใช้กับชีวิตประจำวัน ว่ามันอยู่ให้เป็น วางให้เป็นเย็นให้ได้ยังไงบังเอิญว่าเขาเล่านิทานเซนเรื่องหนึ่งซึ่งเรื่องนี้ผมก็ฟังมาจากหลายคนพูดนะฮะแล้วผมก็ชอบเขาก็เล่าอีกครั้งก็อยากจะเอามาแบ่งปันอีกครั้งแล้วกันก็มีพระ ผู้สูงวัยกับพระหนุ่มไปด้วยกันนะครับจะต้องไป อีกสถานที่หนึ่งเดินไประหว่างทางในเขาก็ไปเจอผู้หญิงซึ่งเขาไม่กล้าข้ามโคลนตมเพราะเขากลัวอันตรายกลัวเปิด ทันใดนั้นพระผู้สูงวัยก็เลยไปอุ้มแล้วก็เอาไปวางไว้ฝั่งตรงข้ามที่ข้ามไปได้ พอหลังจากนั้นเขาก็เดินต่อไปก่อนหน้านั้นนะปกติพระหนุ่มกับ พระผู้สูงอายุเนี่ยสวเนี่ยจะคุยกันมาตลอดแต่จากเพราะคุยจากการที่พระหนุ่มจะชอบถามนู่นถามนี่แต่พอ พระหนุ่มเห็นพระสวอุ้มสีกา ข้ามไปเขาก็ไม่พูดอีกเลย จนเดินไปนานเลยฮะไป ไม่พูดกันเลยจนไปถึงเขาก็อดทนไม่ไหวละเขาก็เลยถามบอกว่าท่านทำอย่างนั้นได้ยังไง ท่านเป็นผู้ทรงศีลไปถูกต้องเนื้อตัวผู้หญิงได้ยังไงนะครับ พระผู้สูงวัยก็เลยตอบว่าเอ้า ฉันอุ้ม สีกาแล้วฉันวางแล้วแต่เจ้าคงยังไม่ได้วางสินะ พอเข้าใจไหมครับเซนก็จะประมาณ นิทานทิ้งไว้แล้วให้คิด ก็คือว่าเขาวางเป็นเขาวางเขาทำหน้าที่เขาช่วยเหลือเขาวางแล้วเขาไม่ได้ไปคิด ยึดติดเกี่ยวกับการ ธรรมเนียมปฏิบัติอะไรแต่ พระหนุ่มกลับไม่วางเลยคิดมาตลอด อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของเซนที่เป็นคำสอนที่ดีและน่ารัก ฉะนั้นแล้วถ้าเราวางเป็นได้ไม่ว่าอะไรมันก็จะเบาแต่ถ้าเราวางไม่เป็นอย่างที่เขาพูดนะคุณก๊อตก็พูดนะถือกระดาษแผ่นเดียวแล้วยกมือไว้มันก็หนักได้ ประมาณนี้นะที่เป็นสิ่งที่ฟังแล้วก็รู้สึกว่าอยากเอามาแบ่งปันรู้สึกดีว่าคนเรามันอยู่ที่ว่าเราจะวางให้เป็นแล้วก็เย็นให้ได้หรือเปล่า แล้วก็ขอแถมอีกนิดเดียวอันนี้พอดีคุณก๊อตก็เป็นดาราเราก็มี เมื่อวานดูอีกรายการหนึ่ง All Viewfinder พูดได้เลยนะครับ คุณภูริเขาก็พาเพื่อนไปขับรถอะไรก็แล้วแต่พาเพื่อนดาราแล้วเพื่อนดาราหลายคนก็เพิ่งแต่งงานอีกคนนึงก็มีลูกแล้วมีครอบครัวแล้วอีกคนนึงก็กำลังคบกันแล้วเขาก็คุยกันแชร์กันว่า เคล็ดลับในการที่คุณภูริอยู่กับแฟนเขามาได้นานคืออะไรเขาพูดคำเดียวที่ดีคือคำว่าอดทน ไอการอดทนเนี่ยผมเปรียบเทียบเหมือนกันเฝ้าดูตัวเองแล้วก็ฝึกฝน แล้วก็วางให้เป็น มันจะเย็นได้ ประมาณนี้นะสุดท้าย จงเชื่อว่าเราทำได้ถ้าเรามีวินัยพอที่จะฝึกฝน นะฮะแล้วก็อีกอย่างที่จะแถมมาก็คือ เชื่อในสัญชาตญาณด้วยว่ามันจะช่วยเราได้ตลอดเวลาจริงยกตัวอย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมคิดตลอดเวลาวิ่งไปเพลินๆเนี่ยปุ๊บจะสะดุดแล้วก็ไม่ล้มหลายครั้งจะสะดุดแล้วก็ไม่ล้มล้มก็มีนะแต่น้อย เอาเป็นว่าหลายอย่างที่เราฝึกฝนมาหรือเราปฏิบัติอะไรมาเนี่ยและมีอีกอย่างที่มันมี background มาไม่ได้เป็นสิ่งที่เหลือธรรมชาติอะไรแต่มันคือสัญชาตญาณของตัวเราเองที่เราต้องเชื่อมั่นว่าเราจะทำได้แล้วเราก็สู้แล้วก็ ฝึกวางให้เป็นไปด้วยกันครับ